สรุปผลไทยแลนด์ลีก สองพันยี่สิบเอ็ด สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตารางคะแนนล่าสุด สวัสดีครับ มาพบกับช่างยอดเช่นเคยนะครับ ในการแข่งขันไดกินวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกครั้งที่ สิบหก ฤดูกาล สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ในวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ที่อาคารกีฬานิมิบุตรกรุงเทพมหานคร เป็นเกมในเลกที่ สอง ซึ่งมีผลการแข่งขันดังต่อไปนี้นะครับ ประเภททีมชาย มอเอเชียเกาะกูดคาบาน่า ชนะแอร์ฟอร์ส สามต่อสอง เซตด้วยคะแนน สิบหกต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อสิบแปด ยี่สิบสามต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง และ สิบห้าต่อสิบ นครราชสีมาเดอะมอลล์ วี ซี ชนะพิษณุโลก วี ซี สามต่อศูนย์ เซตด้วยคะแนน ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ ยี่สิบหกต่อยี่สิบสี่ และ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง ในส่วนของประเภททีมหญิงมีแค่หนึ่งคู่เท่านั้นนะครับ สุพรีมชลบุรี อีเทค ชนะขอนแก่นสตาร์ วี ซี สามต่อศูนย์ เซตด้วยคะแนน ยี่สิบห้าต่อสิบสาม ยี่สิบห้าต่อสิบสาม และ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด นะครับ เดี๋ยวเราไปดูตารางคะแนนนะครับ อัปเดตตารางคะแนนล่าสุดนะครับ ทั้งประเภททีมชายและประเภททีมหญิงกันเลยนะครับ ตารางคะแนนประเภททีมชาย หนึ่ง พิษณุโลก วี ซี ชนะ สอง แพ้ หนึ่ง มี ห้า คะแนน สอง ไดมอนด์ฟุต วี ซี ชนะ หนึ่ง มี สาม คะแนน สาม นครราชสีมาเดอะมอลล์ วี ซี ชนะ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง มี สาม คะแนน สี่ มอเอเชียเกาะกูดคาบาน่า ชนะ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง มี สาม คะแนน ห้า แอร์ฟอร์ส ชนะ หนึ่ง แพ้ สอง มี สาม คะแนน หก ปริ้นแพ้ หนึ่ง มี หนึ่ง คะแนน ตารางคะแนนประเภททีมหญิงนะครับ หนึ่ง ไดมอนด์ฟุต วี ซี ชนะ สอง มี หก คะแนน สอง นครราชสีมาเดอะมอลล์ วี ซี ชนะ สอง มี หก คะแนน สาม สุพรีมชลบุรี อีเทค ชนะ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง มี สาม คะแนน สี่ สาม บี บี นครนนท์ ชนะ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง มี สาม คะแนน ห้า ขอนแก่นสตาร์ วี ซี แพ้ สาม มี ศูนย์ คะแนน หก โปรเฟก วี ซี แพ้ หนึ่ง มี ศูนย์ คะแนนนะครับ อันนี้ก็เป็นตารางคะแนนอัปเดตล่าสุดนะครับ ส่วนโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปนะครับ คือวันนี้นะครับ วันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่อาคารกีฬานิมิบุตรกรุงเทพมหานครนะครับ ประเภททีมหญิง สิบสอง นาฬิกา โปรเฟก วี ซี พบนครราชสีมาเดอะมอลล์ วี ซี นะครับ สิบห้า นาฬิกา สาม บี บี นครนนท์ พบไดมอนด์ฟุต วี ซี ประเภททีมชายนะครับ สิบแปด นาฬิกา ปริ้น วี ซี พบไดมอนด์ฟุต วี ซี ก็ติดตามชมกันได้ทางช่อง YouTube ที วี เอ Channel เอส เอ็ม เอ็ม Sport และ เอ็น บี ที นะครับ ที่ถ่ายทอดสดให้ทุกคนได้ชมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้มีข่าวอัปเดตเพียงเท่านี้ รบกวนฝากกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆที่ช่างยอดจะอัปเดตทุกวัน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ